พวกคุณเคยสงสัยไหมว่าการสื่อสารในชีวิตประจำวันมีกระบวนการทำงานอย่างไร และทำไมทฤษฎีการสื่อสารจะช่วยให้พวกเราเข้าถึงข้อมูลที่ถูกส่งผ่านตั้งแต่ระดับบุคคลจนถึงระดับสังคม และการสื่อสารถึงได้มีอิทธิพลต่อความคิดและพฤติกรรมของเรา สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มรวมกันเฉพาะกิจจะมาพูดถึงเรื่องทฤษฎีการสื่อสารที่เราได้กล่าวขึ้นไปข้างต้น เรามาเริ่มเรียนรู้และเข้าใจเนื้อหาที่พวกเรานำมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ หัวข้อการนำเสนอ 1. ความหมาย 2. องค์ประกอบ 3. อุปสรรค 4. ตัวอย่าง 1. ความหมาย การสื่อสารคือมีการกระทำร่วมกันในบางสิ่งบางอย่าง นั่นคือการถ่ายทอดหรือการแลกเปลี่ยนข่าวสาร ความรู้ ความคิดของคนเรานั่นเอง กระบวนการแลกเปลี่ยนความรู้สึก นึกคิด ข้อมูลข่าวสาร ทัศนะ ความรู้สึก และอารมณ์ของบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป การสื่อสารจึงเป็นปฏิกิริยาสัมพันธ์ทางสังคมที่สื่อความหมายผ่านระบบสัญลักษณ์ กระบวนการแลกเปลี่ยนข้อมูล ข่าวสาร ระหว่างบุคคลต่อบุคคล หรือบุคคลต่อกลุ่ม โดยใช้สัญลักษณ์ สัญญาณ หรือพฤติกรรมที่เข้าใจกัน 2. องค์ประกอบของการสื่อสาร ทฤษฎีการสื่อสารเป็นแนวคิดที่อธิบายกระบวนการสื่อสารระหว่างบุคคลหรือกลุ่ม โดยมักจะประกอบไปด้วยองค์ประกอบสำคัญ 5 อย่าง 1. ผู้ส่งสาร ผู้ที่สร้างและส่งข้อมูลหรือสาร 2. สาร ข้อมูลที่ถูกส่งไปยังผู้รับ 3. ช่องทางการสื่อสาร วิธีการหรือสื่อที่ใช้ส่งสาร เช่น เสียง ภาพ ข้อความ 4. ผู้รับสาร บุคคลหรือกลุ่มที่ได้รับสาร 5. ผลสะท้อนกลับ การตอบสนองหรือปฏิกิริยาของผู้รับสารที่ส่งกลับไปยังผู้ส่ง 3. อุปสรรคของการสื่อสาร 1. อุปสรรคของผู้ส่งสาร ขาดความรู้ในเรื่องที่นำเสนอ ความบกพร่องของผู้ส่งสาร อาจเกิดจากสภาพร่างกายหรือจิตใจไม่ปกติ ผู้ส่งสารขาดความสามารถในการสื่อสาร ทำให้การสื่อสารไม่ประสบผลสำเร็จ 2. อุปสรรคของสาร สารเป็นเรื่องยากเกินไป ใช้รูปแบบที่ซับซ้อน สารนั้นขัดแย้งกับความเชื่อและค่านิยมของผู้รับสาร ทำให้ไม่ประสบความสำเร็จในการสื่อสารเท่าที่ควร 3. มีอคติต่อผู้ส่งสาร หรือมีอคติต่อสาร ผู้รับสารมีความคิดเห็นแตกต่างกับสาร ผู้รับสารขาดความพร้อม เจ็บป่วย ร่างกายจิตใจผิดปกติ
4. ตัวอย่างของการสื่อสาร ทฤษฎีการสื่อสารนั้นสามารถแบ่งออกเป็นหลายแนวคิดที่สำคัญ ซึ่งช่วยให้เราเข้าใจกระบวนการสื่อสารได้ชัดเจนและลึกซึ้งยิ่งขึ้น ตัวอย่างทฤษฎีที่เป็นที่รู้จักได้แก่ 1. ทฤษฎีการสื่อสารของเชอร์แมนและวีเวอร์ ทฤษฎีนี้เน้นเรื่องการถ่ายทอดข้อมูลจากผู้ส่งไปยังผู้รับ โดยพิจารณาว่าในระหว่างการสื่อสารอาจมีสัญญาณรบกวนที่ทำให้การรับสารไม่ชัดเจน ผู้ส่งจึงต้องพยายามลดสัญญาณรบกวนเหล่านี้เพื่อให้สารถูกส่งไปถึงผู้รับได้อย่างแม่นยำและครบถ้วน ทฤษฎีสองขั้นตอน ทฤษฎีนี้ระบุว่าการสื่อสารผ่านสื่อมวลชนไม่ส่งผลโดยตรงต่อผู้รับสารทุกคน แต่จะมีผู้นำความคิดเห็น ซึ่งรับสารจากสื่อมวลชนและส่งต่อความคิดเห็นไปยังบุคคลอื่น ทฤษฎีนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของบุคคลกลางในกระบวนการสื่อสาร 3. ทฤษฎีการสื่อสารแบบวัฒนธรรม ทฤษฎีนี้เน้นเรื่องบทบาทของวัฒนธรรมในการสื่อสาร ซึ่งการตีความและความหมายของสารอาจแตกต่างกันไปตามบริบททางวัฒนธรรม ผู้ส่งสารและผู้รับสารจึงควรตระหนักถึงวัฒนธรรมของกันและกัน เพื่อให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพมากขึ้น 4. ทฤษฎีการสื่อสารแบบโต้ตอบ ทฤษฎีนี้แสดงให้เห็นว่าการสื่อสารเป็นกระบวนการสองทาง ผู้ส่งและผู้รับสารสลับบทบาทกันในการส่งและตอบสนองสาร จึงทำให้การสื่อสารเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างต่อเนื่อง จากทฤษฎีเหล่านี้เราจะเห็นได้ว่าการสื่อสารไม่ได้เป็นเพียงการส่งสารจากผู้ส่งไปยังผู้รับเท่านั้น แต่ยังมีปัจจัยต่างๆที่ส่งผลต่อความสำเร็จของการสื่อสาร เช่น สัญญาณรบกวน ความแตกต่างทางวัฒนธรรม และกระบวนการตอบสนอง รายชื่อสมาชิกกลุ่มรวมกันเฉพาะกิจ
ในท้ายที่สุดทฤษฎีการสื่อสารไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจและปรับปรุงวิธีการสื่อสารของเรา การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพคือรากฐานของความสำเร็จ หวังว่าทฤษฎีเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่รับฟัง พวกเรากลุ่มรวมกันเฉพาะกิจขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า ขอบคุณค่ะ